ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม นะคะได้ขานรับนโยบายของกองทัพบกจัดส่งกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจช่วยกันทำความสะอาดสถานศึกษานะคะที่กำลังจะเปิดภาคเรียนกันในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนสัปดาห์หน้าแล้วค่ะ โดยได้ช่วยกันทำความสะอาดนะคะภายในบริเวณโรงเรียนจิตราวิทยาและโรงเรียนวัดท่าสตอยตำบลวัดเกตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ก็มีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อโรคเช็ดทำความสะอาดนะคะตามฝาผนังประตูหน้าต่างราวจับราวบันไดทั้งในห้องเรียนโรงอาหารสนามเด็กเล่นรวมถึงบริเวณจุดต่างๆค่ะที่เป็นพื้นที่ที่ใช้งานร่วมกันต้องสัมผัสร่วมกันเพื่อช่วยลดการสะสมของเชื้อโรคป้องกันการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า แล้วก็สร้างความมั่นใจนะคะให้แก่คณะครูนักเรียนรวมไปถึงบรรดาผู้ปกครองด้วยว่าจะกลับมาเปิดการเรียนการสอนในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้อย่างปลอดโรคและปลอดภัยพร้อมยังแนะนำวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องนะคะในการตรวจคัดกรองเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า ตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดอีกด้วยค่ะ